ตายตายพี่เอาตาย โอ้โหต้นหนึ่งต้นสองเดือดมาก โอ้ยเชี่ยบังเกอร์ สิ่งที่กูต้องการ อะไรวะเนี่ย
User in your channel timed out.
โหโหโหดโหดโหด
ตายโอ้
What do you mean? อ๋อ
บังเกอร์ไปไหนแล้วพี่ได้ นี่ไง
เอ้ยมันนอน มันนอนหรือมันตายวะ frame rate ตก
ชิบหายแล้ว
โอ้ย frame rate ตก เหลือเจ็ด อากาศอ่ะ
โอ้ย ยิงกูทำไม
อ้าว ว่าแล้วกู โดนค้างยิง
User entered your channel.
ค้างยิงตาย มันมาแล้ว
ใครมา
เกือบไปปิดไมค์ซะงั้น
เอ็มแล้วผมนักตัวนึงพี่
พูดคนเดียวมา เอาตายเฉยเลย ของก็ยังไม่ได้ใช้
พี่ตายไหนอะ ตายได้ไงอะ
ไปแล้วว่าแม่งแหลกว่ะ
เอาพี่ตาตายเหรอ
ไม่ได้ละเลิกละ
User disconnected from your channel.
ตายไหนกัน อะ พี่ตายไหน หลังรถเลยพี่ได้แล้วแม็กเลย พี่ได้วิ่งไปเลยวิ่งไปได้
User disconnected from your channel.
วิ่งไปเลย มีไหมพี่ตา
อยู่ล่างอยู่หลังสาหร่าย
อะ
ไม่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 ใช่ไม่ใช่
ตรงไหน
หลัง
บอกคนดิผมได้ดัน
หลังสาลายอ่ะ
หลัง
พี่พี่ก็บอกไม่ถูกเหมือนกันพี่ไม่เห็น ไม่รู้มันอยู่ไหนละ
อุ้ย พี่ได้แค่ตั้งขาไป
User joined your channel.
พี่ต้าบนบ้านมีว่ะ
User was moved out of your channel.
นี่เหรอ
User joined your channel.
พี่ต้ารีบรีบมาเลย
แป๊บนึง
เพราะว่าอย่างนี้แหละ แกลง พี่ต้าเกี่ยวอะไรวะ สวยพี่ต้าเราแคมป์เลยพี่ต้า
โอ้ใช่เลย
แคมป์เลยแคมป์เลยพี่ต้า OVER X OVER X
แป๊บนึงเดี๋ยวรับตี้สักครู่สักครู่
โอ OVER X โอเวอร์แป๊บนึงหาชื่อไม่เจอเลยนะ เห็นแล้วรับ
หน้ามาแอร์พอร์ตอ่ะ
ไหน โอ้โห วี เอ็ก
User entered your channel.
เอาพี่ตาที่เลยอ่ะ
ยัง
เอาแล้วเอารับที่เลยรับที่ก่อน
User in your channel timed out.
เด็กก็ไม่มีแล้วเฮีย
ตียิงมาเตอร์ทิ้งดิเอาตีจะตั้งเลย
อ่ะตั้งดิเดี๋ยวมันปีน
ปีนก็ยิงลอดหน้าต่างดิ
ฮะ
ถ้าปีนก็ยิงลอดหน้าต่างดิจะปีนไม่ได้หรอก
พี่ด้ามีอีกเหรอพี่ด้า พี่ด้ามีอีกเหรอเนี่ย
มีแปดอัน
แพ้ละ ให้ผม มาละ อุ้ยสไนยิง อุ้ย พี่ด้าสไนยิงพี่อ่ะ น่ะ โดนทุกเม็ดอ่ะ
เก็บเก็บคิวให้ได้เยอะที่สุด
ครับต้องคิวอะ เต็มบ้านเลย ยังรอดแล้วไม่รอดแล้ว โอ้น้ำมือตกพี่
โนเน็ต
อ๋อ
โอ้ตีดิ
ฮะ
ตีไปได้แล้วคิวมาได้แล้ว
เต็มบ้านเลย มีแล้วอ่ะ
โอ้ตาย